อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ แหล่งท่องเที่ยวนะ ของริมแม่น้ำคานนะ แม่น้ำคานก็กำลัง ทำตลิ่ง กันดินพังนะ ที่เห็นนั่นนั่นก็เรือดูดทรายนะ ก็คือแม่น้ำคาน จะไหลสู่โขงนะ
ทรายมหาศาลเลย
อันนี้คือ ลายดูดเสือเรือดูดทรายนะ เอาทรายมาส่ง
ทรายมาส่งทำเขื่อนทำป้องกัน
กองทรายเข้ามาส่ง คงจะดูจากแม่น้ำโขงมา ไชน่าเรือของไชน่าไชน่าแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองมรดกโลกนะครับ หลางพระบวงหรือว่าหลวงพระบางนะ นี่ละละ ริมแม่น้ำคานมาครับ นี่ก็กลางคืนนี่ถ้าจะเปิดไฟสวย เป็นพวกร้านอาหารพวก ส่วนใหญ่น่าจะเป็นร้านอาหารนะ ตอนนี้อยู่ที่ ริมแม่น้ำคาน หลวงพระบางนะประเทศลาวนะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะ ของวันที่สิบหก มีนา สองห้าหกแปด วันนี้ก็ได้ หยุดงานนะ แล้วก็ บริษัทก็ให้ จัดรถเข้ามาเที่ยวในตัวเมือง หลวงพระบางนะ ก็ เราก็ใช้สิทธินั้นนะ เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยเป็นวันหยุด ก็มาถ่าย ชมบรรยากาศ ตึก ลาวบ้านช่อง ตึกที่นี่จะไม่มีอาคารสูงนะ อนุรักษ์ของ ตึกดั้งเดิมนะ ตอนนี้หิวข้าวแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยเที่ยงเลย เดี๋ยว ข้าวมาหากิน เดี๋ยวเจอกันที่ร้านอาหารแล้วกันนะ ร้านก็ประดับด้วยอะไรกระด้ง
ไปดู
ไม้ไผ่ วันนี้เราสั่งข้าวผัดไปนะ รสชาติยังไงก็ว่ากันดีๆ ทั้งบอลสั่งได้ไป
ไปสั่งข้าวผัดมันเจ้าอะไร ขอบใจ
ของว่างเราก็สั่งเป๊ปซี่มากินแล้วก็มีกล้วย ที่ตากนี่น่าจะ แถมให้ เดี๋ยวรอข้าวผัดกัน
กล้วยทอดกล้วยทอด
ได้ละเก้าหมื่น
ประมาณร้อยห้าสิบ
เก้าหมื่นห้าร้อยกีบ เหมือนกันเลยข้าวผัดสองจานนะ โอเค เราขอทานข้าวก่อน มา ทานข้าวนะ เดี๋ยว ทานข้าวก่อน อืม
มีมาโรงแรมพาสปอร์ตเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่เว้นทวนประหยัดละมีจักรยานเหนื่อยมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
อาบคาบ